สวัสดีครับ ทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงแมวอเมริกันช็อตแฮร์ แมวอเมริกันช็อตแฮร์เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก แม้ว่าแมวสายพันธุ์นี้จะมีถิ่นกำเนิดในอเมริกา แต่ด้วยลักษณะเฉพาะตัวและก็เสน่ห์ของมัน ทำให้แมวอเมริกันช็อตแฮร์กลายเป็นที่รักของคนเลี้ยงแมวทั่วโลก และจะมีเหตุผลอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น แมวอเมริกันช็อตแฮร์มีลักษณะทางกายภาพที่น่ารักและก็น่าหลงใหล ขนสั้นหนาแน่น และมีหลากหลายสีหลายลวดลาย ทำให้มันดูน่ารักและก็สวยงามตลอดเวลา ขนาดตัวของแมวสายพันธุ์นี้อยู่ระดับปานกลางถึงใหญ่ครับ ทำให้เป็นแมวที่ดูแข็งแรงและสุขภาพดีนั่นเอง สอง บุคลิกที่น่ารักและก็เป็นมิตร แมวอเมริกันช็อตแฮร์มีบุคลิกที่เป็นมิตรและก็อ่อนโยน มันเป็นแมวที่รักการเล่นและก็มีพลังงานสูง แต่ก็สามารถปรับตัวกับชีวิตในบ้านได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นแมวที่มีความอดทนและก็เข้าใจคน จึงเหมาะกับการเลี้ยงในครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นด้วยครับ สาม การดูแลรักษาง่าย อเมริกันช็อตแฮร์ไม่ต้องการการดูแลรักษามากนัก ขนสั้นของมันไม่พันกันง่าย ทำให้ไม่ต้องการการแปรงขนที่บ่อยนัก นอกจากนี้แมวสายพันธุ์นี้ยังเป็นที่รู้จักว่ามีสุขภาพแข็งแรงและก็อายุยืนยาว โดยทั่วไปแล้วแมวอเมริกันช็อตแฮร์จะมีปัญหาสุขภาพน้อยกว่าแมวสายพันธุ์อื่นครับ สี่ ความฉลาดและก็การฝึกง่าย แมวอเมริกันช็อตแฮร์เป็นแมวที่มีความฉลาดและก็เรียนรู้ได้เร็ว มันสามารถฝึกฝนให้ทำตามคำสั่งหรือว่าเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆได้ง่าย ทำให้การเลี้ยงดูและก็การฝึกฝนนั้นเป็นเรื่องสนุกกับและท้าทายสำหรับเจ้าของ ห้า ประวัติศาสตร์และก็ความเป็นมา แมวอเมริกันช็อตแฮร์มีประวัติศาสตร์ยาวนานและก็น่าสนใจ ตั้งแต่การนำเข้ามาในอเมริกาจากยุโรปในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด เพื่อช่วยในการควบคุมหนูในเรือ แมวสายพันธุ์นี้ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆครับ จนกลายเป็นแมวที่มีลักษณะเฉพาะตัว และมีความสวยงามในปัจจุบัน หก ความสามารถในการปรับตัว อเมริกันช็อตแฮร์สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ มันสามารถอยู่ร่วมกับคนและสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้อย่างสงบและก็มีความสุขครับ เป็นยังไงบ้างครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทำให้อเมริกันช็อตแฮร์กลายเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ไม่เพียงแค่ในอเมริกาเท่านั้น แต่ยังดังไปทั่วโลก แมวอเมริกันช็อตแฮร์เป็นเพื่อนที่น่ารักและก็น่าเลี้ยงดู ที่สามารถเติมเต็มความสุขและก็ความอบอุ่นให้กับครอบครัวของคุณได้อย่างแท้จริงครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ